สวัสดีครับ ผมพจน์ท่าพระจันทร์นะครับ รับเช่าพระเครื่องพระบูชา รับซื้อวัตถุโบราณเหล้าเก่าปั้นน้ำชาเก่า เครื่องกระเบื้องลายคาม เครื่องเบญจรงค์กระเพาะปลาเก่า เครื่องเงิน เหรียญรัชกาลที่ห้า แบงก์เก่า เครื่องราชเหรียญที่ระลึก พระทองคำทั้งเก่าและใหม่ทุกยุคทุกสมัย Facebook พจน์ท่าพระจันทร์ add ไลน์ ID LINE แอท poj เจ็ดแปดเก้า เบอร์โทร ศูนย์ หก สอง หก หก สอง แปด เก้า หนึ่ง เก้า ครับผม ผมประจำแน่นอนเลยนะครับ คือวันอาทิตย์ วันจันทร์ วันพุธ ออฟฟิศปิดวันเสาร์หนึ่งวันนะครับผม ท่านใดที่สนใจสามารถเดินทางเข้ามาด้วยตัวเอง ที่อาคารสยามแอนติก ปากซอยลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบ ติดกับศูนย์วอลโว่นะครับ สามารถจอดรถได้ที่แมคโดนัลล์สาขาออมนิ
เลยจากอาคารสยามแอนติกไปประมาณหนึ่งร้อยเมตร
ได้อย่างสะดวกสบายนะครับผม ท่านใดที่สะดวกเรียนเชิญนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมพจน์ท่าพระจันทร์นะครับ มาวันนี้มาดูพระง่ายๆสไตล์พจน์ท่าพระจันทร์กันนะครับ วันนี้มี อ๋อ ครั้งที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกแล้วนะครับ วันนี้ก็มีพระ เอ่อ อีกหนึ่งอย่างที่อีกหนึ่งองค์ที่ ค่อนข้างที่จะผมใช้คำว่าหายากนะครับ แล้วก็เป็นพระที่ โอเคเลย เป็นพระที่มาตรฐานหายากแล้วก็ราคาค่อนข้างสูงนะครับ ปกติสภาพดีๆก็หลักแสนอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น เอ่อ วันนี้เดี๋ยวจะเอามาให้ดูกันนะ วันนี้ปิดตาวัดพลับนะครับนะ สังฆราชสุข <coughs> มาแล้วนะครับนะ ปิดตาวัดพลับนะครับ จริงๆเป็นพระที่ค่อนข้างหายากนะครับ ผมแยกเป็นสามพิมพ์หลักๆนะ วันนี้ผมนำมาให้ดูสองพิมพ์นะครับ อีกพิมพ์นึงเนี่ยหายาก ยากมากๆนะครับ ยากมากๆเลยนะครับ เป็นพิมพ์เล็กๆนะครับ แต่มีโอกาสถ้าเมื่อไหร่ที่ได้มาก็จะมาให้ดู อันนี้ก็มีเอ่อเก็บไว้นานแล้ว แล้วก็อีกองค์หนึ่งเพิ่งซื้อมานะครับ เพิ่งเช่ามานะ ก็ต้องขอบพระคุณลูกค้าที่นำมาให้ผมเช่า อื้อหือ สำหรับองค์นี้ ที่สุดยอดเลยนะ ก็ราคาค่อนข้างสูงนะครับ แต่ใจก็ค่อนค่อนข้างชอบนะครับ กับพระที่หาค่อนข้างยากหน่อยนะครับ หรือพระที่มีอายุค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ จริงๆแล้วก็ใหม่เก่าได้ แต่ว่าถ้าเป็นของเก่าๆก็ยิ่งดีเลยนะครับนะ วันนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูปิดตาวัดพลับกัน วันนี้ผมนำมาให้ดูสองพิมพ์เลยนะครับ แล้วก็เป็นพระที่ผมใช้คำว่าหาค่อนข้างยากมากสำหรับตัวจริงๆนะ ก็คือหมายสำหรับดูแท้ดูง่ายๆนะครับ ก็ค่อนข้างหายากอยู่นะ ท่านไหนที่อยากจะส่งพระมา นะครับ ก็เข้ามาที่ไลน์นี้เลยนะครับ นี่ไลน์ตรงนี้นะครับ แอดไลน์เข้ามาแล้วก็โทรเข้ามาก็ได้นะครับ หรือเดินทางเข้ามาพบผมที่อาคารสยามแอนติกลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบก็ได้นะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับนะท่านไหนที่สะดวกก็มาก็ได้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับนะครับนะอ่ามาแล้ว โอ้ใครมองเอนี่เม็ดกระดุมหรือเปล่าเนี่ยกลมๆนี่เหมือนกันเลยนี่ใช่ไหมครับนี่ <laughs> ข้าวปั้นหรือเปล่าเนี่ยมามาแล้วนะครับสององค์นะครับ กว่าจะได้หนึ่งองค์ก็ค่อนข้างนานนะครับนะเช่ามานะครับนะมาแล้วนะครับ ผมใช้คำว่าพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กแล้วกันนะครับ พิมพ์ใหญ่เนี่ยหัวเศียรท่านจะโตๆหน่อยนะครับ เศียรท่านจะโตๆนิดนึงนะเห็นไหมครับ นี่ใหญ่กว่านะครับ แขนก็จะอ้วนกว่า แล้วก็จะแบะออกมามากกว่านะครับ เขาเรียกว่าอะไร ตั้งชันกว่านะ แต่ส่วนนี่นี่คืออีกพิมพ์หนึ่งนะครับนะครับ เห็นไหมครับนะนะครับ เศียรก็จะเล็กกว่า แขนก็จะแบะออกมามากนะครับ คือแบนกว่า แบะออกมามากกว่า ลักษณะของขาใกล้เคียงกันนะครับนะครับ นิยมทั้งสองพิมพ์ใกล้เคียงกันนะครับ อยู่ที่สภาพความสวยนะครับสำหรับผมใกล้เคียงกันนะครับนะ ก็คือเป็นพระที่หาค่อนข้างยาก คือผมเช่าทุกสภาพทุกพิมพ์เลยนะครับนะอ่าเราจะสังเกตง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวดูทีละองค์นะครับ คือโชคดีนะครับที่ผมนำสององค์มาเพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่งเลยคือพระเนี่ยมีหนึ่งองค์ที่สภาพเนี่ยไม่ค่อยได้ผ่านการใช้ เนื้อก็จะไม่ค่อยจัดเท่าไหร่ แต่ความแห้งทำให้เราดูธรรมชาติของพระได้ดีนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งองค์เนี่ยก็คือเป็นพระที่เนื้อจัดเลย มีธรรมชาติ มีลัก มีหมาก มีอะไรดูเยอะแยะมากมาย แล้วก็มวลสารเห็นชัดเจนดีนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งสององค์นี้จะเป็นองค์ที่ตอบโจทย์ได้ว่าเราสามารถดูได้ทั้งสองสภาพเลยนะครับนะอ่าเดี๋ยวให้ดูก่อน เห็นไหมครับ พระเนี่ยสังเกตนะครับ อุ้ยตก โอ้โห โชคดีนะ สังเกตนะครับ ง่ายๆเลย เวลาที่เราดู เราต้องดูบล็อกพิมพ์ก่อนนะครับ บล็อกพิมพ์เนี่ยผมบอกได้เลยนะครับว่าวัดพลับเนี่ยนะครับ พระเนี่ยเขาจะเขาจะแกะบล็อกพิมพ์นะครับ แกะบล็อกพิมพ์เนี่ยเฉพาะองค์พระลงลงไปในหินนะครับ ผมเข้าใจว่าบล็อกเป็นหินนะ อันนี้คือความเข้าใจของผมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เนี่ยเห็นไหมครับ รอบๆเนี่ยรอบๆเนี่ยก็คือแป้นหินนี่อันนี้คือเรียบนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราดูเนี่ยถ้าพระเนี่ยกดกดเนื้อปั้นลูกอมลงไป แล้วก็กดเข้าไปที่พิมพ์ ปึกเข้าไปแล้วก็ดึงออกมา แงะพิมพ์แล้วก็ดึงออกมาเพราะฉะนั้น จุดที่จะเป็นพิมพ์ก็คือจุดที่โบลงไปในหินเท่านั้น นะครับเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นการกดพิมพ์หน้าเดียวด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นลายนิ้วมือเห็นไหมครับกดลายนิ้วมือบล็อกพิมพ์เนี่ยสุดแค่ขอบตรงนี้บริเวณรอบๆก็คือเป็นบริเวณพื้นที่แบนๆเพราะฉะนั้นด้านข้างจะเรียบแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนสององค์ เหมือนกันทั้งสององค์แต่องค์นี้รู้สึกว่าตอนปั้นเข้าไปปุ๊บกดออกมาเห็นไหมครับนี่กดออกมาปุ๊บเห็นไหมครับเนื้อค่อนข้างน้อยขอบก็ค่อนข้างที่จะปริ้นออกมาน้อยนะแต่สังเกตเลยว่าเห็นไหมครับมีรอยแงะพิมพ์นี่แงะออกมาเห็นไหมครับ เห็นไหมมีรอยเห็นไหมพอกดลงไปกดบี้บี้อุ้ยขอโทษโอ้ยเสียวจังเลย กด แล้วก็จับแงะออกมาเห็นไหมครับมีรอยนิ้วดึ๊บออกมา บึ๊บออกพอออกมาเสร็จปุ๊บก็ ง่ายๆเลย องค์นี้แป้งโรยพิมพ์ก็ยังมีอยู่เลยนะครับเดี๋ยวผมจะขยายให้ดูแบบชัดๆเลยนะครับชัดๆเลยปุ๊บเข้ามานะครับ เห็นไหมครับมา ปึ๊บ เห็นไหมครับ พระเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับว่าถ้าเป็นวัดพลับนะครับถ้าเป็นวัดพลับ เราจะสังเกตง่ายๆนะครับ อันนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าตำหนิแทบจะมองไม่เห็นเพราะฉะนั้นเราจะต้องจำธรรมชาติความลึกของบล็อกพิมพ์ให้ได้เห็นไหมครับ เห็นไหมเนี่ยธรรมชาติของความลึก นะครับขอบด้านข้างถ้าเกิดมีขอบขยักหรือว่าอะไรพวกนี้ก็จะเป็นการถอดพิมพ์ได้แต่ว่าเราต้องดูเรียบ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 แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับเรียบเรียบอย่างนี้เลย นะครับ นะ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูอีกองค์หนึ่งก่อนนะนะครับพระวัดพลับเนี่ย เป็นพระที่เนื้อค่อนข้างแกร่งมากผมใช้คำว่าเวลาที่เขาเข้าเนื้อเนี่ย เอ่อแก่งแข็งเพราะฉะนั้นรอยปริเนี่ยจะต้องมีเป็นธรรมชาติของวัดพระวัดพลับเลย ความหนึกแก่งเนี่ยแข็ง นะครับ ความกระด้างเยอะนะครับความแข็งเยอะนะครับรอยปริรอยกระด้างเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยก็เลยปริออกมาเต็มเลยอันนี้คือธรรมชาติของวัดพลับเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยรอยปริพวกนี้ นะครับ นะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราดูเห็นไหมครับนี่ก็เป็นหนึ่งอีกหนึ่งองค์ ผมเอามาตรงกลางหน่อยโอเค นี่เห็นไหมครับเป็นหนึ่งอีกหนึ่งองค์นะครับเนี่ยจริงๆแล้วองค์จริงนี่ลึกคมเหมือนกันนะถ้าไม่ได้ใช้หรือว่าไม่ได้ย่นย่นแบบนี้ บริเวณย่นแบบนี้เนี่ยผมบอกได้เลยนะครับเป็นรอยย่นที่เกิดจากการปั้นเนื้อแล้วเกิดจาก เอ่อรอยย่นที่เวลาปั้นลูกอมอ่ะก่อนกดอ่ะนะครับเขามีรอยย่นตรงนี้พอกดเข้าไปไม่เต็มพิมพ์มากเนี่ย อัดไม่แน่นจริงๆเนี่ยก็เลยกลายเป็นรอยย่นแบบนี้เกิดขึ้นก็ดีนะครับเป็นธรรมชาติดีนะครับ นะ เห็นไหมจริงๆแล้วเราเข้าใจค่อนข้างง่ายนะครับก็ประยุกต์ไปดูวัดพลับพิมพ์อื่นๆได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะขยายดูเนื้อให้ดูนะครับอันนี้เนี่ยไม่ได้มีตำหนิอะไรมากมายเลยแต่สิ่งที่สำคัญเราต้องจำให้ได้ก่อนว่าอันนี้คือพิมพ์นะครับเศียรโตนะอันนี้เป็นพิมพ์ นะครับเศียรเล็กนะเห็นไหม นะครับจริงๆเขาไม่มีชื่อเรียกนะครับเขาเรียกปิดตาอย่างเดียวไม่มีใครแยกพิมพ์หรอกครับแต่โชคดีที่ว่าเรามีพระสององค์ในเวลาเดียวกันเราก็สามารถที่จะแยกพิมพ์ได้เลยว่ามีสองพิมพ์นะครับอีกพิมพ์หนึ่งคือพิมพ์เล็กเลยนะครับซึ่งพิมพ์นั้นน่าจะแตกต่างกับสองพิมพ์นี้โดยสิ้นเชิงเลยนะครับนะเพราะนั้นพระเนี่ยปกติก็หายากอยู่แล้วจะไปแยกพิมพ์อีกก็ไม่มีประโยชน์อะไร แพงทั้งสองพิมพ์นิยมทั้งสองพิมพ์ครับไม่แยกพิมพ์สำหรับผม แยกสภาพอย่างเดียวขอให้คุณแท้นะไม่ต้องแยกพิมพ์นะครับผม เรื่องง่ายนะครับแล้วก็ซื้อง่ายจบเร็วนะไม่ยุกยิกนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูเนื้อใกล้ๆนะเราดูโครงสร้างของพิมพ์แล้วเข้าใจแล้วด้านหลังก็มีเนื้อกดๆแต่สิ่งที่สำคัญเลยคืออะไรสิ่งที่สำคัญคือ เนื้อหาและมวลสารนะครับเนื้อหาและมวลสาร สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยมวลสารเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญ พระวัดพลับเนี่ย สิ่งที่สำคัญคืออะไรผมบอกได้เลยนะครับว่าเวลาที่เราดูเนี่ย พระเนี่ยเหมือนเนื้อบางขุนพรหมเลยนะครับแต่มีความแข็งมากกว่า กระด้างนะครับแข็งนะครับเนื้อเน่าเลยค่อนข้างน้อยกว่าแต่สิ่งที่สำคัญคืออะไรวัดพลับเนี่ยจะมีรอยปริแยกค่อนข้างเยอะแตกต่างจากบางขุนพรหมถ้าพระวัดระฆังบางขุนพรหมส่วนใหญ่นะครับถ้าไม่มีลักมีทองนะจะไม่ปริลั่นแบบนี้นะครับยกเว้นวัดพลับนะครับหรือนะครับวัดเกตชโยนะครับเห็นไหมครับจะมีรอยปรินะครับเพราะเนื้อเนี่ยเขาเริ่มค่อนข้างที่จะแข็งมากนะครับผมใช้คำว่าเนื้อเขาแข็งนะครับนะเราจะสังเกตง่ายๆเลยโดยเฉพาะองค์ไหนที่มีแป้งเยอะๆเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นะเห็นไหมครับจะมีรอยปรินะพวกนี้ดูง่ายเลยนะครับยิ่งมีรอยปริยิ่งดูง่ายเลยนะครับแต่สังเกตเห็นไหมครับเนื้อนี่เห็นไหม เนื้อเขาจะจะไม่ขาวจั๊วเห็นไหมครับเนื้อเขาจะอมนมข้นๆเห็นไหมเหมือนนมข้นๆน่ะเห็นไหมครับ ต้องดูบ่อยๆนะจะได้เกิดความชำนาญเกิดความเข้าใจ นะครับเห็นไหมครับมวลสารเนี่ยเหมือนสมเด็จบางขุนพรหมเลย เห็นไหมครับเห็นไหมเนี่ยมีเม็ดเห็นไหมมีเม็ดเห็นไหมเนี่ยเม็ดแดงๆก็มี นะครับเม็ดขาวๆก็มีเม็ดดำๆก็มี เห็นไหมครับ เนื้อเน่าๆเวลาที่ใช้เยอะๆเห็นไหมครับก็จะมีให้เราเห็นเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นพระที่แท้ดูง่ายเลยนะครับคือแท้แบบดูง่ายๆเลยเห็นไหมครับเม็ดผงอะไรก็มีเห็นไหมเห็นไหมเพราะฉะนั้นเวลาที่เราดูมวลสารเนี่ย ดูพิมพ์ให้ถูกดูเนื้อให้ถูกต้องมีมวลสารอยู่ในเนื้อนะครับมีธรรมชาติการแตกร้าวนะครับพวกนี้เนี่ยเป็นธรรมชาติที่แบบว่าเวลาที่คุณไปเจอเนี่ยคุณสามารถซื้อได้เลยถ้าคุณเกิดความชำนาญเบสิกหรือว่าธรรมชาติในการดูของคุณโอเคแล้วเบสิกคุณโอเคแล้วนะเห็นไหมพวกนี้ดูง่ายๆเลยเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมข้างในมีเหมือนตาปลาเห็นไหมครับมีใสๆข้างในมีมวลสารอย่างนี้เนี่ยผมบอกให้คุณสามารถที่จะประยุกต์การ เอ่อทำงานของคุณได้การเช่าซื้อพระของคุณได้แบบมาตรฐานจริงๆนะครับวันนี้เนี่ยจะต้องเอ่อดูแล้วเกิดความเข้าใจมากๆนะครับนะ นะครับเห็นนะครับ นะ เนี่ย อ่ะมาเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนองค์นะ เปลี่ยนมาดูเป็น องค์พระปิดตาบ้าง เออขอโทษองค์พิมพ์เล็กบ้างนะครับองค์นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ได้สองอย่างคือหนึ่งธรรมชาติขององค์นี้คือเห็นไหมครับเนื้อจัดหนึกแน่นแล้วก็มีธรรมชาติของลักนะครับมีน้ำหมากมีลักเนี่ยนะครับนะ เนี่ยเห็นไหมติดตามซอกเนื้อก็เลยจัดหนึกแน่นเลยนะครับเห็นไหมครับเนี่ย คราบซึมเข้าไปในเนื้อเลยแต่สิ่งที่สำคัญต่อไปคือ พระที่แทบจะไม่ได้ผ่านการใช้เลย เห็นไหมครับองค์นี้เนี่ยคราบยังมีกุกุอยู่เลยเห็นไหมยังมีคราบกลุกลุปริทั้งองค์เลย เนื้อเนี่ยแทบจะไม่หนึกแน่นเลยแต่ว่าเวลาเราดูข้างในเห็นไหมครับเราดูข้างในเยอะๆเห็นไหมครับเราดูข้างในเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมต้องขยายซะหน่อยแล้ว บึบเข้าไป บึบเข้าไปอือหือ เห็นไหมครับ มีรอยปริเห็นไหมเป็นธรรมชาติของพระวัดพลับถ้ามีรอยปริอ้าแบบนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าคุณมีเปอร์เซ็นต์แท้สูงขึ้นกว่าปกติ เห็นไหมครับรอยปริเนี่ยรอยลั่นเนี่ยมันไม่ใช่ว่าอายุอายุเป็นร้อยปีนะครับไม่ได้ร้อยเดียวนะครับนะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราดูเนี่ยเห็นไหมครับรอยปรินะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญ แต่เวลาที่เราดู เห็นไหมครับบางองค์มีคราบนะคราบกรุคราบน้ำนะนะครับ เห็นไหมครับ มี มีได้นะครับ มีได้ โอ้ องค์นี้ดูง่ายเลย คือผิวเขายังไม่เปิดเลย เห็นไหมครับ คราบแป้งเนี่ย คราบไขต่างๆที่มีคราบกรุเนอะนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ คราบน้ำนะครับ เนี่ย ดูง่ายเลย เห็นไหมครับ คราบแข็งๆก็มีนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญคืออะไร เมื่อไหร่ที่เราลงลึกไปนะครับ ถึงบางมุมที่เราดู เห็นไหมครับ เราก็สามารถเห็น เห็นไหมครับ มวลสารเม็ดดำๆเป็นตาปลาอยู่ เห็นไหมครับ มวลสารเม็ดแดงๆที่มีอยู่ เห็นไหมครับ เราไล่ไปดูซิ โอ้ มุมข้างบนโอเคเลย อุ้ย ตรงนี้มีอุดหน่อยนึงนี่นา เอ๊ะ เห็นไหมครับ เนื้อจ้ำๆ เนื้อจัด เห็นไหมครับ มีเม็ดดำๆอยู่ด้วย เห็นไหม เพราะฉะนั้นเวลาที่เราดูเนี่ย โอ้โห นี่คุณอาครับ ผมเช่ามามีรอยซ่อมด้วยนะครับเนี่ย โอ้ แม่เจ้า น่าจะต้องลดหย่อนลงไปอีกนะเนี่ย คุณอาปราณีผมด้วยนะครับ <laughs> อ่ะ มาต่อ คุยสนุกสนุก อ่ะ นี่ครับ นี่เห็นไหม มวลสารทุกอย่างเนี่ยเราดู ถ้า ถ้าเป็นเรื่องอะไรที่มันแบบเหมือนสอนบ่อยๆอ่ะ แล้วคนทำความเข้าใจไปด้วยอ่ะ โอ้ นี่มันง่ายจังเลย เอาเรื่องอะไรง่ายๆมาพูดบ่อยๆเนี่ย ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดไม่ชำนาญเนี่ย ผมบอกให้ คุณเคยโดนไมค์ไทสันต่อยไหม ล่วงหลับไปเลยอ่ะ ลอยกลางอากาศไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเกิดความชำนาญก่อนนะครับ แล้วเวลาที่เราซื้อเนี่ย เราก็จะทำความเข้าใจได้ง่ายๆ เห็นไหม มวลสารเหมือนกันเลย สององค์ ต่างกรรมต่างวาระกันในการเก็บรักษา แต่สุดท้ายมาดูขั้นตอนการทำเหมือนกัน ออกจากแทบจะพูดง่ายว่า เอ่อ ผสมเนื้อออกมาเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็วิธีการดูก็ใกล้เคียงกันมากๆนะครับ เห็นไหม เวลาที่มีเนื้อจัดๆในกลุ่มต่างๆ เห็นไหมครับ เราก็จะหามุมพวกนี้ในการดูได้ เห็นไหมครับ มีรอยปริเนื้อหามวลสารต่างๆ มีเนื้อนะทุกอย่างเข้าขั้นตอนเดียวกันหมดนะครับ สิ่งต่อไปคือเราก็จะต้องนะครับ ดูรายละเอียดที่เรียกว่าธรรมชาติของพระให้ดีนะครับ ราคาที่ถูกต้องเนี่ย อย่างเงี้ยผมซื้อมาเห็นไหมครับ ข้างบนมีรอยกระเทาะไปเนี่ยเขาซ่อมมา อันนี้ก็ราคาก็จะลดลงนะครับนะ เห็นไหมครับ เนี่ยอย่างเงี้ย เห็นไหมมีรอยซ่อมด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราดูนะครับ เราก็จะต้องดูพิมพ์ให้ถูกต้องก่อนนะครับ ดูเนื้อนะครับ การกดพิมพ์นะ หลังโอเคไหม เนื้อโอเคไหม ธรรมชาติโอเคไหม ถ้าทุกอย่างโอเค อันนั้นคือจบนะครับ สิ่งที่สำคัญเลย สิ่งที่สำคัญ นะครับ สิ่งที่สำคัญทุกๆมุมมองนะครับ ผมยังคงบอกต่อเนื่องทุกคลิปนะครับ เพราะว่าทุกอย่างจะต้องสำคัญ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  อย่าไปทิ้งส่วนใดส่วนหนึ่งจนเราเกิดความชำนาญก่อน ถ้าเราเกิดความชำนาญแล้ว เราเข้าใจแล้ว แล้วเราจะทำได้แบบที่ดีที่สุด แล้วเราจะเข้าใจได้ดีจริงๆ เหมือนการเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง เราต้องเรียนรู้จนเกิดความชำนาญ เรียนรู้จนเกิดความเข้าใจนะ ท่านไหนที่มีข้อสงสัยเข้ามาสอบถามผมได้เลยนะครับ เอาพระมาให้ดูสอบถามได้พูดคุยได้นะครับ สิ่งต่อไปคือท่านไหนที่มีพระที่ต้องการให้เช่า เรียนเชิญนะครับ หรือว่าส่งไลน์มาก็ได้นะครับ ส่งไลน์มารายละเอียดอยู่ด้านล่างนะครับนะก็ขอบพระคุณมากๆกับดูพระง่ายๆสไตล์พจน์ท่าพระจันทร์ครั้งที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกแล้วนะครับ ปิดตาวัดพลับนะครับนะก็ขอบพระคุณมากๆนะสวัสดีครับ หากสมาชิกและลูกค้าทุกท่านที่สะดวกว่างเว้นเรียนเชิญนะครับ พบกับผมได้พจน์ท่าพระจันทร์ที่อาคารสยามแอนติกปากซอยลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบอยู่ริมถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยตรงข้ามกับฟู้ดแลนด์ลาดพร้าวอยู่ติดกับศูนย์วันโวจอดรถได้ที่หน้าออฟฟิศและแมคโดนัลล์สาขาออมนิลาดพร้าวหนึ่งร้อยสิบแปดออฟฟิศปิดวันเสาร์หนึ่งวันนะครับผมอยู่ประจำวันอาทิตย์วันจันทร์วันพุธวันธรรมดามีทีมงานดูแลสมาชิกทุกท่านนะครับสามารถโทรหาผมได้ตรงทุกเคสนะครับลูกค้าที่เคยเช่าซื้อกับผมสามารถโทรนัดหมายล่วงหน้าและนัดเวลาโดยที่ไม่ต้องต่อคิวได้สามารถโทรตรงได้เลยนะครับขอบพระคุณมากครับ